สวัสดีครับชาว WeHome วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการ โฮมออฟฟิศ ซึ่ง โฮมออฟฟิศ ที่เราจะพาไปรีวิวนั้นก็คือ โครงการ The Pretium บางนาครับ โครงการ The Pretium บางนาเนี่ยก็ตั้งอยู่บนถนนเส้นบางนาตราดกิโลเมตรที่ 5 ตอนนี้เราก็จะรีวิวเส้นทางการเดินทางไป ซึ่งการเดินทางเนี่ยไม่ยากเลยครับ ตอนนี้ถ้าเราผ่านจากถนนศรีนครินทร์เราก็จะลง ใต้อุโมงค์ของแยกศรีอุดมครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราลงสะพานกลับรถตรงเมกะบางนาแล้วให้เราวิ่งตรงด้านซ้ายมาเรื่อยๆครับ สังเกตทัศนียภาพรอบๆของโครงการก่อนที่จะถึงครับ เราก็เห็นว่า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกทางด่วนพวกตึก อาคารคอนโด แล้วก็มีโครงการบ้านจัดสรร ล้อมรอบอยู่ค่อนข้างหลากหลายครับ เรียกว่าบนเส้นทางถนนบางนาตราดเนี่ยก็เป็นเส้นทางทำเลศักยภาพ ที่ค่อนข้างเชื่อมต่อไปได้หลายเส้นทาง แล้วก็เข้าถึงตัวเมืองได้โดยง่ายครับ ตรงด้านซ้ายมือนี่เราจะผ่านกับโรงพยาบาลปิยมินทร์ด้วยครับคุณผู้ชม ผ่านโครงการเลคไซด์วิลล่า1ด้านซ้ายมือก่อนจะถึงโครงการเนี่ยเราจะเห็นโครงการ Enterprise ครับ Enterprise Park เป็นลักษณะ Home Office คล้ายๆกัน แล้วก็เป็นเพล็กบางนา เพล็กบางนาก็เป็นทาวน์โฮมครับ เห็นป้ายนะครับ ก็จะมี The Pretium แล้วก็เพล็ก ให้เราตรงเข้าไปนะครับคุณผู้ชม มาแล้วครับ The Pretium ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตึก Nation Tower ด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้า ของ Home Office The Pretium สวัสดีครับ WeHome สถานีบ้านและคอนโดกับผมแฟมคุณอานนท์วันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการ โฮมออฟฟิศ กันครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาศูนย์กลางทางธุรกิจระดับพรีเมียม บนทำเลศักยภาพที่เรียกว่าสะดวกที่สุด รวมทั้งยังมีฟังก์ชันทางธุรกิจที่ครบครัน วันนี้ WeHome เรามีอีกหนึ่งทางเลือกที่จะมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับโครงการ โฮมออฟฟิศ The Pretium บางนาครับ ผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่บริเวณหน้าโครงการ The Pretium บางนา ซึ่งเป็น โฮมออฟฟิศ ขนาดสูงถึง 5 ชั้นครับคุณผู้ชม และภายในบริเวณโครงการเนี่ยเรียกว่าเป็นทำเลศักยภาพเหนือระดับของธุรกิจเลยจริงๆครับ เพราะว่าตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 20 ไร่ ตรงบริเวณนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็น พื้นที่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ซึ่ง โฮมออฟฟิศ ของ The Pretium เนี่ยเขาก็กำลังก่อสร้างในแต่ละบล็อกบล็อกหนึ่งเนี่ยก็จะมีประมาณ 5 หลัง ซึ่งบล็อก 5 หลังเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 บล็อกครับ แล้วก็บล็อก 3 หลังก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 บล็อกครับ ทั้งหมดของโครงการเนี่ยเขาจะทำอยู่จำนวน 26 ยูนิต ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่กำลังดีมากสำหรับทำร้านค้าบริษัท หรือว่าทำธุรกิจต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นใน The Pretium นี้ครับคุณผู้ชม ตรงบริเวณถนนหน้ากว้างที่เราเข้ามานี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณข้างละ 4.5 เมตร ซึ่งถนนค่อนข้างกว้างและใหญ่ เข้ามาเพื่อทำธุรกิจได้อย่างลงตัวและก็ค่อนข้างดีครับ ตรงบริเวณของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น จุด สร้างอาคารที่เขากำลังทำอาคารสูงถึง 5 ชั้น และที่พิเศษกว่านั้นสำหรับ The Pretium เนี่ยก็คือเขามีการทำลิฟต์ส่วนตัวในทุกๆชั้นครับคุณผู้ชม แล้วก็บริเวณต่างๆในส่วนนี้ ถ้าเกิดว่าโครงการสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะกลายเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจระดับพรีเมียมสำหรับประกอบธุรกิจได้อย่างมีศักยภาพและลงตัวที่สุดเลยครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณของหน้า โฮมออฟฟิศ The Pretium บางนาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าตรงบริเวณหน้า โฮมออฟฟิศ เนี่ยเป็นอาคารสูงถึง 5 ชั้นครับคุณผู้ชม แพนขึ้นไปเลยครับ เป็นอาคารสูง 5 ชั้น ซึ่งมีการตกแต่งดีไซน์ในสไตล์ของ Elegant ให้ความโมเดิร์นและก็ทันสมัยครับ คุณผู้ชมดูนะครับในการตกแต่งของเขาด้านนอกเนี่ยเขาก็จะ ออกแนวโทนสีขาวเทาแล้วก็ตกแต่งด้วยไม้ด้วยนะครับ ให้สีสันที่รู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากๆเลย คุณผู้ชมมาดูในส่วนของบริเวณหน้ากว้าง ตรงนี้นะครับ บริเวณหน้ากว้างตรงทางเข้าเนี่ยจะมีหน้ากว้างอยู่ทั้งหมด 5 เมตรครับ ก็จะมีบันไดทางขึ้นตรงนี้ ซึ่งปูเป็น หินทรายล้างสวยๆแบบนี้นะครับขึ้นไป เรามาดูทีละโซนกันก่อนครับ เริ่มจากโซนแรกตรงนี้นะครับ โฮมออฟฟิศที่เนี่ยเขามี 5 ชั้น แล้วก็ยังมีความทันสมัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถจอดรถ ได้ถึง 4 คันครับตรงนี้ เพราะเป็นโฮมออฟฟิศนั่นเอง ทำให้มีพื้นที่จอดรถที่กว้างขึ้นเยอะขึ้น ตรงนี้ทางเข้าของบริเวณโรงจอดรถเนี่ยก็จะปูด้วยปูนแบบพิมพ์ลายครับคุณผู้ชม เข้ามาตรงนี้ พอรถ เข้ามาเสร็จปุ๊บตรงนี้จะมีความสูงอยู่ที่2.15 เมตรครับโดยประมาณ แต่พอลงมา ถึงด้านในโรงจอดรถเสร็จปุ๊บตรงนี้ จะมีความสูงอยู่ที่2.25 เมตรครับ ซึ่งด้านในพื้นที่โรงจอดรถเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็ จอดรถได้สะดวกสบายครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของโซนจอดรถ ไปเรามาดูในเรื่องการตกแต่งดีไซน์จากด้านนอกกันนะครับ อย่างที่บอกว่าการดีไซน์เนี่ยเขาเป็นการดีไซน์แบบสไตล์ elegant เพราะฉะนั้นด้วยความโดดเด่นทันสมัยที่เขาทำออกมาเป็นสีโทนขาวเทาเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่ ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ดูมีสไตล์มากๆครับ เริ่มจากอย่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาตกแต่งด้วยหินประดับ ตรงนี้ ก็จะออกเป็นหินประดับธรรมชาติครับเป็นชั้นๆแบบนี้ ให้ความรู้สึกที่ดี ส่วนบริเวณผนังตรงนี้นะครับ เสาที่เขา ฉาบเนี่ยเขาจะทำด้วยอลูมิเนียมคอมโพสิตครับอลูมิเนียมคอมโพสิตเนี่ยจะให้ความรู้สึก ที่ดูแข็งแรงแล้วก็ยัง กันไฟได้อีกด้วยครับ ตัวอลูมิเนียมนี้ เช่นเดียวกันถ้าเห็นเป็นสีเทาๆแบบนี้ครับ เขาใช้เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตหมดเลย ตรงบริเวณผนังนี้นะครับ ที่เป็นไม้แบบนี้ เขาก็จะเป็นผนังไม้ใยสังเคราะห์แบบทนน้ำครับ เป็นไม้ที่เรียกว่าแข็งแรงมากตกแต่ง ได้อย่างมีสไตล์ลงตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงฉลุ ให้ความทันสมัยโดดเด่น ส่วนด้านบนนี้ ก็จะเป็น ทำครอบด้วยอลูมิเนียมเช่นเดียวกันครับเป็นแบบเกรดอลูมิเนียมซึ่งให้ อย่างที่บอกว่าเขาทำเป็นโฮมออฟฟิศที่มีสไตล์โมเดิร์นและหรูหราทันสมัยเขาก็จะตกแต่งในดีไซน์นี้ครับ ทำให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นสำหรับการตกแต่งดีไซน์ด้านหน้านี้ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่า ข้างด้านในเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จากด้านในเข้ามาครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าแรก ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้กระจกแบบสีเขียวตัดแสงครับ ตรงนี้ สำหรับ ที่ดึงประตูก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมครับ ของ VBP ตามเข้ามาด้านในครับ บันไดตรงนี้ก็จะปูเป็น ไม้นะครับ เป็นบันไดไม้จริงทั้งหมด ตรงนี้ก็เป็นโซนแรกครับเป็นโซนของชั้นแรก ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในการตกแต่งดีไซน์ของทาง The Pretium เนี่ยตรงนี้จะเป็นในโซนของห้องตัวอย่างเพราะฉะนั้นห้องตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะมีการ build in ได้อย่างสวยงามและลงตัวเพื่อให้ดูเป็นโฮมออฟฟิศครับแต่ถ้าเป็นแบบบ้านจริงเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบบ้านเปลือยครับคุณผู้ชมมาดูทางนี้นะครับโซนนี้เขาจะทำเป็นโซนรับแขก ซึ่งนอกจากเป็น reception ตรงนั้น แขกหรือว่าลูกค้าที่เข้ามาในโฮมออฟฟิศนี้ก็จะมาใช้ส่วนนี้ สำหรับรับแขกแล้วก็นั่งพูดคุยกับผู้บริหารหรือว่าการทำงานต่างๆโซนนี้ก็จะใช้ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะโซนนี้เป็นโซนที่พอเหมาะ เลยทีเดียวสำหรับการรับแขกครับผม สวยงามมากครับ กระจกตรงนี้ครับคุณผู้ชม เขาก็จะทำออกเป็นสีเขียวตัดแสงเช่นเดียวกันกัน UV แล้วก็ถนอมสายตาอีกด้วย ก็จะไม่มีแดดส่องเข้ามาให้ร้อนนะครับซึ่งเราสามารถใช้ผ้าม่านเนี่ย บังแสงได้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นขอบอลูมิเนียม แบบอบสีน้ำตาลครับ ทัศนียภาพค่อนข้างเห็นเป็น มุมกว้างเลยทีเดียวสำหรับกระจกแบบเต็มตาแบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับโฮมออฟฟิศของที่นี่มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ทั้งหมด 450 ตารางเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ใช้สอยที่เรียกว่าขนาดใหญ่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะและสามารถทำบิวเป็นส่วนของต่างๆได้อีกมากมายครับตรงนี้เราจะมาดูของส่วนของลิฟต์ครับ ซึ่งลิฟต์เนี่ย เขาจะทำลิฟต์ให้ทั้งหมด5ชั้น เป็นลิฟต์ ขึ้นลงส่วนตัว ค่อนข้างสะดวกครับแล้วก็ ลิฟต์เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่ชั้นใต้ดินก็คือชั้น โรงจอดรถเมื่อกี้ที่เราไปครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลิฟต์ของชั้น1เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าลิฟต์แต่ละชั้นพอเข้าไปออกปุ๊บเราจะไปเจอกับห้องอะไรครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เข้าลิฟต์แล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราออกมา ตรงนี้กันเรียบร้อยละ ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณของอีกหนึ่งชั้นของ The Pretium ครับซึ่งโซนของห้องนี้ เราจะสามารถบิวให้เป็นห้องประชุมได้ครับ เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เขาจะทำเป็นโซนของห้องประชุมนะครับสำหรับประชุมของออฟฟิศ ประชุมรวมกลุ่มปรึกษาหารือในการทำงานของโฮมออฟฟิศกันครับเรียกว่าเป็นการตกแต่งดีไซน์ที่โอเคและลงตัวมาก มีพื้นที่ใช้สอยสำหรับให้ประชุมกันได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตอนนี้ก็จะเป็นโซนของห้องประชุมของชั้นนี้ครับที่สามารถ built in ได้ เรามาดูตรงนี้ครับคุณผู้ชม ชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำให้นะครับซึ่งห้องน้ำโซนนี้ก็เหมือนเป็นห้องน้ำของห้องประชุม ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้แบบครบชุด ตรงบริเวณชั้นนี้จะมีระเบียงให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็น ที่ <coughs> เปิดล็อกแบบอลูมิเนียม งวงช้างนะครับ ออกมาระเบียงตรงนี้ก็จะเป็น ทำเหมือนโซนกระจกอะครับแล้วก็เห็นทัศนียภาพ โดยรอบค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตรงนี้ ก็จะปูพื้นเป็นแบบกระเบื้องลายไม้ครับคุณผู้ชม จากชั้นที่3มาที่บิวเป็นห้องประชุมเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นที่4กันว่าเป็นห้องอะไรครับ ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเขาก็ยังใช้พื้นเป็นไม้จริงครับ ถือว่าให้ความแข็งแรงคงทนมาก ตรงราวบันไดตรงนี้ก็เป็นไม้จริงเช่นเดียวกัน ส่วนผนังเนี่ยถ้าเป็นบ้านเปลือยจริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้มีวอลเปเปอร์แบบนี้ให้นะครับซึ่งเราจะต้องบิว ขึ้นมาเอง นะครับ ห้องนี้ถือว่าเหมาะสำหรับการทำโฮมออฟฟิศสุดๆครับ จากชั้น 1 ขึ้นมาจนถึงชั้น 4 บริเวณนี้เรียกว่าเป็นโซนของ การทำออฟฟิศได้เลย เพราะว่า เป็นพื้นที่กว้างแล้วเราสามารถบิวให้พนักงานเนี่ยมานั่งทำงานบนโต๊ะ เหล่านี้ได้ อันนี้ซึ่ง บ้านจริงเนี่ยเราก็ต้องบิวกันอีกทีนะครับว่าเราจะทำโซนให้เป็นแบบไหนรูปแบบไหนในการทำออฟฟิศครับ แต่สำหรับชั้นนี้ผมคิดว่าการออกแบบดีไซน์เขาทำได้ออกมาค่อนข้างดีครับ แล้วก็ ดู กว้างขวาง ไม่อึดอัดด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ครับ เป็นกระจกเปิดได้ หรือ รับลมเข้ามาก็ได้ครับ ในส่วนของโซนนี้ แล้วก็ทัศนียภาพที่สูงขึ้นมาอีก เพราะเราอยู่ตรงชั้น 4 กระจกก็ยังเป็นกระจกถนอมสายตาสีเขียวตัดแสงครับ กัน UV ได้ดี โอเคครับในส่วนของโซนนี้ เดี๋ยวเรามาดูชั้น 4 เนี่ยเขาก็ยังมีระเบียงไม้ให้ด้วย เปิดออกไป นี่ครับ ที่บอกว่าระเบียงชั้น 4 เนี่ยค่อนข้างดูโมเดิร์นมีสไตล์เพราะว่าเขาทำเป็น ระเบียงที่ปูด้วยผนังไม้ครับ ไม้จริงด้วย โซนนี้ก็สามารถออกมา รับลมกินลมชมวิวได้หรือว่าจะปลูกต้นไม้เล็กๆนะ เป็นโซนที่เหมาะแล้วก็ ดูเป็นธรรมชาติดีมากเลยครับ โอเคครับ นอกจากนี้นะครับในโซนนี้ที่ทำเป็นโฮมเป็นออฟฟิศขนาดใหญ่ตรงนี้ได้เนี่ย ด้านนี้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เมื่อเขาบิวตรงนี้เป็นเหมือนโต๊ะของผู้บริหารครับ ตรงนี้ ก็เป็นห้องที่ขนาดพอเหมาะดีมากเลยครับสำหรับผู้บริหารถ้าเกิดว่าใช้ห้องนี้ สวยงามมากครับคุณผู้ชม ในโซนของชั้น 4 ตรงนี้ที่ทำเป็นออฟฟิศเนี่ย เราก็ยังสามารถบิวตรงนี้ให้เป็น pantry สำหรับทำครัวเล็กๆได้ครับไม่ว่าจะเป็นทำเตา หรือว่าซิงค์ทางด้านนี้ แล้วก็เคาน์เตอร์ต่างๆ เก็บของได้ ในโซนนี้ครับ เราก็ต้องบิวใหม่ให้เป็นสัดส่วน สำหรับห้องครัวครับผม มาดูตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำของชั้นนี้จะมีโซนอาบน้ำให้ด้วยครับคุณผู้ชม ตรงนี้แต่ว่าบ้านจริงเนี่ยเราจะไม่มีกระจกกั้น shower แบบนี้นะครับ มีสุขภัณฑ์ ของคอตโต้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ อ่างล้างหน้า มีลิ้นชัก สำหรับเก็บของได้ครับบริเวณนี้ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างแล้วก็โอ่อ่าครับก็ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ อย่างที่บอกว่าในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมี ขนาดความสูงถึงฝ้าเพดานประมาณ 2.7 เมตร ตรงนี้ ทำให้รู้สึกว่าโปร่งโล่งแล้วก็ไม่ได้อึดอัดมากเกินไปครับ เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่ 5 เลยครับว่าชั้นที่ 5 เนี่ยเขาทำเป็นโซนอะไรได้บ้าง ตามมาเลยครับ ตรงนี้เราก็สามารถตกแต่งผนังได้เพราะว่าพื้นที่กว้างครับ การทำโฮมออฟฟิศเนี่ยเราจะสามารถตกแต่งอะไรก็ได้อย่างตรงนี้เขาก็เป็นกรอบรูป ให้ความรู้สึกที่สวยงาม modern มาก คุณผู้ชมครับเนื่องจากว่า The Pretium เนี่ยเขาทำเป็น Home Office ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น Home Office เนี่ยเราก็สามารถจัด สัดส่วนให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยได้เช่นเดียวกันซึ่งนี่คือชั้นที่ 5 ที่บ้านตัวอย่างของ The Pretium เนี่ยเขาได้ตกแต่งให้กลายเป็นห้องนอนครับ ซึ่งชั้นบนเนี่ยสามารถทำเป็นห้องนอนห้องรับแขกห้องอาหารห้องนั่งเล่นได้ในพื้นที่ส่วนนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากแล้วก็ แบ่งเหมือนเป็น บ้านเหมือนห้องห้องหนึ่งคล้ายๆคอนโดอะครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นโฮมออฟฟิศได้ทำบริษัทได้แล้วก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยได้ด้วยโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของ รับแขกมุมรับแขกหรือว่ามุมนั่งเล่น สามารถนั่งดูมีเดีย ด้านนู้นนะครับตั้งทีวีหรือว่าสื่อมีเดียวิดีโอต่างๆส่วนโซนนี้ที่เขาตกแต่งนะครับก็จะเป็นโซนของ โต๊ะรับประทานอาหารนั่นเอง ทำได้ดีไซน์ค่อนข้างเก๋มากเลยนะครับนั่งรับประทานอาหารได้ถึง 5-6 คนเลยทีเดียว ดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมเขาก็มีมุมแพนทรีเล็กๆเหมือนเป็นครัวเล็กๆมีบาร์นิดหน่อยนะครับสำหรับ จัดเตรียมวางพวกไวน์พวกเครื่องดื่มหรือว่า ของว่างอะไรก็สามารถวางบนโต๊ะนี้ได้ ผมว่าบริเวณชั้น 5 เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนคอนโดค่อนข้างดีทีเดียวว่าแบ่งโซนและเป็นสัดส่วนมากห้องนี้นะครับเขาสามารถกั้นห้องให้เป็นสัดส่วนของห้องนอนได้นะทำเป็น master bedroom ได้เลยเนี่ย คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ The Pretium บางนา ซึ่งเป็นโฮมออฟฟิศสุดหรูศูนย์กลางทางธุรกิจระดับพรีเมียมบนทำเลศักยภาพที่เรียกว่าสะดวกทุกการเชื่อมต่อพร้อมฟังก์ชันทางธุรกิจที่ค่อนข้างครบครันครับสรุปนะครับก็คือโครงการนี้เขาเป็นอาคารสูงทั้งหมด 5 ชั้น ซึ่งมีจำนวนยูนิต 26 ยูนิต และทุกๆยูนิตเนี่ยก็มีลิฟต์ส่วนตัวให้ทุกยูนิตครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะกว้างอยู่ทั้งหมด 8 เมตร แล้วก็พื้นที่ใช้สอยมีให้มากถึง 450 ตารางเมตรครับสำหรับห้องน้ำเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในแต่ละชั้นรองรับให้ทั้งหมด 6 ห้องน้ำครับ แล้วก็พื้นที่จอดรถในอาคารเนี่ยเป็นพื้นที่จอดรถแบบเปิดปิดอัตโนมัติได้รวมถึงยังมีระบบรักษาความปลอดภัย ระบบสัญญาณกันขโมย กล้อง CCTV คีย์การ์ด แล้วก็รปภ. ซึ่งเรียกว่าที่นี่เขามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ พื้นที่สำหรับจอดรถส่วนกลางเนี่ยยังมีให้ถึง 60 คันเลยทีเดียวครับผม สำหรับ The Pretium เนี่ยก็เป็นศูนย์กลางทางธุรกิจที่เรียกว่าจะเป็นการตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของนักธุรกิจในอนาคตได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นอนาคตอันใกล้นี้ด้วย บนถนนบางนาตราดนี้แน่นอนว่าจะมีร้านค้าและก็บริษัท ต่างๆ มากมายเกิดขึ้นใน The Pretium แน่นอน ซึ่งมูลค่าของที่นี่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 20 ล้านบาทเท่านั้นครับ